สวัสดีค่ะทุกๆคนเข้าครัวกับสไตล์อีแม่ เด็กๆที่บ้านอีแม่อยากกินช็อกโกแลตฟัดนะคะ วันนี้เรามาทำช็อกโกแลตฟัดกันดีกว่าค่ะ เป็นไอติมโฮมเมดนะคะ ทำง่ายๆ วัตถุดิบมีไม่เยอะเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องง้อเครื่องตี ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อีแม่ใช้ผงโกโก้ของทิวลิปสีเข้มนะคะ สิบช้อนโต๊ะค่ะ นมสดรสจืดวันนี้นะคะ อีแม่ใช้นมโรงเรียนค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ อีแม่ใช้ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ นำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ เอาแค่พออุ่น ถ้าบ้านใครไม่มีไมโครเวฟ สามารถตั้งเตาอุ่นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เทผงโกโก้ลงไปคนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่จะสังเกตว่ามันจะไม่ได้แตกตัวทั้งหมดนะคะ อันนี้ไม่ซีเรียสค่ะ หลังจากที่คนเข้ากันแล้วนะคะ เราจะมาใส่นมข้นจืดค่ะ วันนี้เราใช้นมสามชนิดนะคะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร อีแม่ใช้นมของคาร์เนชั่นค่ะ นมสามชนิดใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่นมข้นหวานเสร็จแล้วคนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วเราจะเปลี่ยนใส่ภาชนะนะคะ เพื่อที่จะนำเข้าไปแช่ในช่องฟิต อีแม่ใช้ทัพเปอร์แวร์ปากกว้างนะคะ แนะนำให้เป็นทัพเปอร์แวร์ปากกว้างมีฝาปิดนะคะ เพราะหลังจากที่เราเอาเข้าไปแช่ช่องฟิตแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะเอาไอติมออกมาคนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ทัพเปอร์แวร์ปากกว้างแบบนี้นะคะ หลังจากแช่ช่องฟิตหนึ่งชั่วโมง อีแม่จะเอาออกมาคนแบบนี้นะคะ คน หนึ่งถึงสอง นาทีให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเอากลับไปแช่อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาออกมาคนอีกครั้งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อไอติมจะเนียนเป็นที่พอใจนะคะ สังเกตว่า หลังจากครั้งที่สองครั้งที่สามไปแล้วนะคะ เนื้อไอติมจะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีความแน่นและเนียนมากขึ้นนะคะ อีแม่ทำก่อนลงคลิปหนึ่งวันนะคะ ทำเป็นช่วงเวลากลางคืน เลยมีเวลาคนแค่ไม่เยอะนะคะ ถ้าใครมีเวลาทำนะคะ แนะนำให้เป็นช่วงกลางวัน จะได้มีเวลาคนได้เยอะ เนื้อจะเนียนมากกว่านี้นะคะ แบบนี้ก็น่ากินแล้ว อีแม่คนแค่ห้าครั้งนะคะ เพราะว่าดึกแล้วนะคะ หลังจากนั้นอีแม่จะใส่ช่องฟิตไว้เลยนะคะ ข้ามคืน หลังจากทิ้งไว้หนึ่งคืนเนื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนกินนะคะ เอาออกมาตั้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แต่อีแม่ตั้งนานไปหน่อยเลยละลายนะคะ เนื้อที่ได้ออกมาก็เนียนแบบนี้ค่ะ ถ้าใครมีสกู๊ปนะคะ ใช้สกู๊ปตักก้อนก็จะกลมดี หรือไม่งั้นก็ใช้ช้อนได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไปหม่ำกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ